แนวทางปฏิบัติเมื่อต้องกักตัว สิบสี่ วัน หนึ่ง แยกห้องนอนและห้องน้ำออกจากผู้อื่น ห้องพักโปร่ง มีอากาศถ่ายเท แสงแดดเข้าถึง กรณีใช้ห้องน้ำร่วมกัน ระมัดระวังจุดเสี่ยงสำคัญ เช่น บริเวณโถส้วม อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ ลูกบิดประตู และล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง สอง แยกของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำ แยกทำความสะอาด สาม มีอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อ เช่น ปรอทวัดไข้ แอลกอฮอล์เจลเข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า สบู่ สี่ มีอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่น ถุงขยะ โดยจัดถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิดไว้นอกบ้าน สารฟอกขาว น้ำยาทำความสะอาด ห้า วัดอุณหภูมิทุกวัน ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หก ล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างถูกวิธี นานอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือแอลกอฮอล์เจล เจ็ด ปิดปากจมูกด้วยทิชชู่ทุกครั้งที่ไอ จาม ทิ้งทิชชู่ในถุงพลาสติก ปิดปากถุงให้สนิท และทำความสะอาดมือทันที แปด หากจำเป็นต้องพบปะผู้อื่น ให้ใช้หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า รักษาระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร และใช้เวลาให้สั้นที่สุด เก้า แยกขยะที่ถูกสารคัดหลั่ง เช่น หน้ากากอนามัย กระดาษทิชชู่ โดยใส่ถุงขยะสองชั้น ราดด้วยน้ำยาฟอกขาว มัดปากถุงให้แน่น ก่อนนำไปทิ้ง สิบ ทำความสะอาดโถส้วม อ่างล้างมือ หลังใช้งาน สิบเอ็ด หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร การดูแลสภาพจิตใจให้เข้มแข็งท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า หนึ่ง ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า อย่างมีสติ เพียงวันละสองครั้ง เช้าและเย็น เพราะการรับรู้ข่าวสารมากเกินไป จะทำให้จิตใจหดหู่ ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้จากทางราชการ ไม่สร้างหรือส่งต่อข่าวปลอม สอง ดูแลความสะอาดและสุขภาพกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำสมาธิ รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ สาม ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ และเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ตามหลักการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สี่ ติดต่อกับเพื่อนฝูงญาติมิตรอยู่เสมอ หาเพื่อนที่ไว้ใจได้ แล้วเล่าให้เขาฟังว่า ท่านมีความกังวลและรู้สึกอย่างไร จะช่วยให้ผ่อนคลายความกังวลลงได้ ถ้ามีความกังวลมาก สามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีอาการดังต่อไปนี้ หวาดกลัวและกังวลเกี่ยวกับสุขภาพกายของตัวเองและคนที่เรารัก มีการเปลี่ยนแปลงวงจรปกติในการรับประทานและการนอน เช่น รับประทานอาหารได้น้อยกว่าปกติ เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ ไม่มีสมาธิและนอนหลับยาก กระสับกระส่าย โรคประจำตัวกำเริบหรือเลวร้ายลง สามารถโทรปรึกษาเพื่อขอคำแนะนำสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม หรือปรึกษาสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านได้